สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนวลก็ได้ก็มาเดินเที่ยวในเมืองนะคะกับสามี <laughs> เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชาวอิตาเลียนที่ว่า วันหยุดเนาะปีใหม่ของเขาก็คือวันที่หก วันสุดท้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้เนอะมะรืนนี้จริงๆบางคนก็เริ่มทำงานแล้วพรุ่งนี้เนาะ แต่ว่า มันเป็นวันหยุดเขาก็เลยทำเป็นเอ่อวันหยุดอะไรอะ ภาษาอิตาเลียนเรียกว่า ponte ภาษาบ้านเราก็ไม่รู้เรียกอะไรเพราะว่ามันจะติดวันเดียว หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยหยุดต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ก็เลยเข้ามาเดินในเมืองเพราะไม่รู้จะทำอะไรกันที่บ้านสองตายายก็เบื่อ เดี๋ยวจะให้ชมนะคะในเมืองของเรกโจอิมิเลียนะคะ ดูนะคะนี่นี่คือน้ำพุของเรกโจอิมิเลีย จังหวัดที่ยายนวลอยู่นะคะ นานมากไม่ได้เข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ได้มาเลยเพราะว่าตั้งแต่โควิดนะคะเพราะว่า กลัวโควิดก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามา ดูน้ำพุของที่นี่
C'è uno per pattinare.
เดี๋ยวก่อนนะสามีเดินผ่านอุ้ยมีท่านผู้ชมเดินผ่านนะคะเดี๋ยวจะให้ดูต้น โอ้อันนี้น่าจะเป็นเอ่อซันตาคลาสนะคะ ซันตาคลาสค่ะ ซันตาคลาสกับกล่องของขวัญนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะดูยายนวลกับกล่องของขวัญ ซันตาคลาสนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือน้ำพุของอันนี้กลางคืนจะสวยนะคะกลางคืนจะออกเป็นสีนะคะเป็นสีธงชาติของอิตาเลียนนะคะ กลางคืนจะก็จะออกเป็นสีธงชาติของอิตาเลียน อันนี้ก็จะให้ดูรอบๆเมืองนะคะรอบๆเมืองเรโจ แต่ไม่ได้เดินเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสักพักอากาศก็จะหนาวแล้ว ตอนนี้ก็ยายนวลก็เลยมา ให้ดูนิดหน่อยจ้า พอวันจันทร์เขาก็จะเริ่มทำงานกันแล้วยายนวลเริ่มวันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะตึกของคนอิตาลีนะคะตึก ร้านค้าก็ไม่มีหรอกค่ะเพราะปิดกว่าจะเปิดเฉพาะร้านค้าวันนี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะจะถ่ายเอาคนไม่ได้เพราะว่ายายนวลถ้าเอานวลยายนวลเอาลง YouTube ไปติดคนอื่นไม่ได้นะคะเพราะว่า คนอิตาลีนี่ private เขาจะสูงมากห้ามติดรูปเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะคะทางโน้นก็จะมีศูนย์บริการ ฉีดวัคซีนนะคะวัคซีนของโควิด นะคะ โอเคสงสัยยายมยายนวลวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ต้องมาฉีดตรงนี้ เห็นไหมคะ มันเป็นซุ้มที่ว่าเขาทำไว้ฉีดวัคซีน สามีหายไปไหนแล้วสามียายนวลหายค่ะ <laughs> สามีหายค่ะสามีเห็นเมียเดินพูดวิดีโอสามีหลบมุมค่ะสามี สามีจะกล้าแต่เฉพาะเวลาเมา <laughs> เวลาไม่เมานี่อายค่ะอายอาย เห็นเมียเดิน ก็ตอนนี้บ้านเราเป็นไงมั่งคะ ทางเมืองไทยเป็นไงมั่ง ว้าว เดี๋ยวไปถ่าย เดี๋ยวจะพาเดิน ยายนวลจะพาเดินไปนี่นะจ๊ะ ไปถ่ายรูปกับหมีขาว <laughs> เขาทำมาให้เด็กๆค่ะ อันตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะในเมืองนะคะ เดี๋ยวจะยายนวลจะหันให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ให้ไม่ติดคนอื่น โอ้โห ตรงนี้มีหมีด้วย โอ้โห เห็นไหมคะ อู้ ตัวนี้หมีขาว เห็นไหมจ๊ะ โอ้โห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  อันนี้เป็นสวนสาธารณะเขาทำไว้ให้เด็กๆดูนะคะ แล้วก็เพราะว่า มันจะตั้งแต่มีโควิดนี่คนก็ไม่เข้าเข้ามาในเมืองนะคะ เพราะว่ากลัวโควิดกลัวอะไรกัน อันนี้กวางนะคะ กวางนะคะ โอเค ก็จะพยายามถ่ายเลี่ยงตรงที่ไม่มีคนนะคะ เพราะว่าคนอื่นไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวนวลลง YouTube เห็นไหมคะ อันนี้
Però non possono spendere ottantamila euro.
อันนี้เอาไหนได้แวะโอเคยายนวลจะให้ดูอันนี้ค่ะโอเคนะคะ เป็นอนุสรณ์ของอนุสาวรีย์ของตัวนี้นะคะ ของของชาวเรกโจอ่านไม่ได้ตอนนี้ไม่เวนยายนวลไม่ได้เอาอ่าไม่ได้เอาไอ้นี่มา ไม่ได้เอาอ่าแว่นมานะคะ ก็เลยอธิบายมากไม่ได้ อันนี้คือซุ้มทำฉีดวัคซีนนะคะ เดี๋ยวให้ดูไปทางโน้น เดินไปทางโน้น C'è che cosa? È chiusa. È chiusa.
Io sono in festa o
หืมโอเคนะคะ
stai registrando ancora?
เดี๋ยว ชี <laughs> สามีบอกถ่ายอีกแล้วเหรอ เราจะถ่ายลง YouTube สามี <laughs> สามี โอเคนะคะ ก็ให้ดูแค่นี้เลยจ้า อันนี้ชมเมืองเรโจเอมิเลียนะคะ จังหวัดที่ยายนวลอยู่เรโจเอมิเลีย เป็นเมืองเล็กๆค่ะ แต่อยู่ที่นี่แล้วก็คือสะดวกสบาย หางานทำง่าย หาของกินง่ายค่ะ อยู่อบอุ่นค่ะ ไม่นี่ เมืองเล็กๆ แต่อยู่อบอุ่นค่ะเรโจเอมิเลีย แต่ก็ไม่เล็กมากนะคะ มีสนามบอลนะ มีสนามบอลของชาติก็คือของอ่าอะไรนะมันโอ้ยนึกชื่อไม่ออกที่เป็นคล้ายๆที่อยู่สนามเวลาเขาแข่งบอลไอ้ที่เหมือนที่มิลานค่ะ แล้วก็ที่เลกโจก็มีค่ะ สนามบอลใหญ่ สามีเดินไปใหญ่แล้วเนาะเพราะว่าเขาประกาศขายตรงโน้นก็จะประกาศขายตรงโน้นสามีสนใจค่ะ ก็เลยพากันเข้ามาดูนี่แหละ ก็ประกาศขาย ยายนวลจะมาดูว่า ซื้อแล้วทำอะไรได้บ้างให้คนเช่าได้ไหม โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคนเขาว่า เอ๊ะยายนวลเป็นอะไรเนี่ย ยืนคุยคนเดียว <laughs> สวัสดีค่ะ ใส่หน้ากากนะคะ เพราะว่าเราเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบข้าง ถ้าเวลาเราเหนื่อยเราก็ออกมาหายใจ เพราะว่าเขาไม่ได้ ดูดูตรงเนี้ย เป็นแค่อันนี้เล็กๆนะ เนี่ยเขาประกาศขาย เพราะตรงนี้จริงๆแล้วมันจะเป็น เป็นบาร์นะคะ เป็นบาร์ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นสนามเด็กเล่น แต่ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วตั้งแต่โควิดนี่สงสัยไปไม่รอดเหมือนกันนะคะ ทั่วโลก ได้รับผลกระทบกันหมดนะคะ ตอนนี้ แต่ก็ที่อิตาลีก็ดีอย่างคือ รัฐบาลเขาจะดูแลประชาชนเขาดีนะคะ เขาจะมีให้ไอ้นี่ให้อะอะไรนะ มีเงินเดือนให้กิน มีถึงคนที่ไม่มีงานทำก็ได้ ไม่มากก็น้อยค่ะ คือได้อยู่ได้กินแบบสะดวกสบาย โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ ใครอยากรู้ว่าคนต่างประเทศเขาอยู่กันยังไงก็ประมาณนี้เลยค่ะ เอาไปไหนละ เอานอนของเล่นเด็ก อันนี้เทศกาล วันนี้คนไม่เยอะค่ะ คงจะกลัวโควิดหรือว่าหนาวไม่รู้ คนน้อยมากค่ะ ดีแล้วยายนวลก็ถึงได้ทำ ถ้าคนเยอะๆก็ไม่ทำได้ ทำไม่ได้ มันจะติดคนอื่นเขาเนาะ ไม่รู้จะทำมาคลิปอะไรให้ดูก็ชวนคุยนะจ๊ะ คนที่อยู่เพื่อนๆที่อยู่ประเทศอื่นเนาะ ก็เห็นก็ทำให้ดูหน่อยนะจ๊ะว่าประเทศตัวเองที่ตัวเองอยู่เป็นไงบ้าง เหมือนกับข่าวสารนะคะ ว่าโควิดอะไรอย่างนี้แหละ เล่าสู่กันฟังเขาเรียกเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ยายนวลก็จะเดินเข้าไปในชุมชนแล้วนะคะ ตอนนี้ออกมาเดินสวนสาธารณะแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ